สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัล แบบตรงงวดข้ามงวด เริ่มจากแบบตรงงวดในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ผลการออกรางวัล 3 ตัวบน 990 2 ตัวล่าง 14 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 9 0 เข้า 3 ตัวบน 990 งวดวันที่ 1 ธันวาคม ผลการออกรางวัล 3 ตัวบน 097 2 ตัวล่าง 91 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค 7 เข้าหลักหน่วยบน 1 เข้าหลักหน่วยล่าง ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ธันวาคม 4 5 8 7 2 6 เทียบเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคแบบข้ามงวด เริ่มจากงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 990 2 ตัวล่าง 14 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 ธันวาคม 14 เข้า 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 1 ธันวาคม ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 097 2 ตัวล่าง 91 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ธันวาคม 7 เข้าหลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคของงวดวันที่ 30 ธันวา 6 8 1 4 5 7
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ